สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องและทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจ หาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูได้ชมนะครับท่าน เริ่มดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหม จะนับจากด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างก็แล้วแต่ครับท่าน จะเก้าเหลี่ยมไหมรัชกาลที่ 9ต้องเก้าเหลี่ยมครับท่านแต่ถ้าเป็นรัชกาลที่ 10ต้อง10เหรียญครับท่าน จะเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านนับดูก็ได้ครับแล้วก็พิสูจน์ดูเองครับจะได้รู้เองนะครับว่าใช่หรือไม่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชชัดเจนนะครับตัวหนังสือส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับก็ชัดเจนเช่นกันครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านให้ดูสิครับเป็นไงบ้างครับนี่เหรียญนี้คมชัดเจ๋วไหมสุดยอดครับท่านไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเจ๋งเป้งทีเดียวครับท่าน สุดยอดแบบนี้หาไม่มีอีกแล้วครับท่านยากมากครับที่หาเจอเหรียญแบบนี้ได้ครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับโอ้โหสุดยอดเลยครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเนี่ยโอเคมากนะครับ โอเคมากครับเจ๋งเป้งทีเดียวครับท่าน สุดยอดครับ คมชัดแจ๋วมาครับหายากจริงครับแต่เจอเหรียญแบบนี้ได้ไม่ธรรมดาเลยนะครับแบบนี้ครับที่จะเจอได้นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ก็ชัดเจนอยู่นะครับท่านแต่ว่าเสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน ประเทศไทยครับพ.ศ. 2535ครับท่าน2535นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี2535เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับว่าวัดเบญเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยสุดยอดไหม สุดยอดครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับวัดเบญนี่นะครับ โอเคมากนะครับแบบนี้ครับ สุดยอดจริงครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือครับเนี่ยต่ำลงมาอีกนิดคือกระเบื้องนะครับเนี่ยกระเบื้องครับเห็นชัดเจนนะครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะครับท่าน 48,939,620 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับยังมีเศษอีกครับมะลิงงงครับเนี่ย ยังมีเศษอีก20 เหรียญอีกต่างหากนะครับ ในระดับ UC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100 บาทนะครับสูงโอกาสนะครับ100 บาทเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับท่าน ขยับขึ้นมา จาก80 บาทขยับขึ้นมา20 บาทเป็น100 บาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ตกอยู่ที่เหรียญละ25 ถึง 35 บาทเลยนะครับ